สตาร์ทแม่งเลย เราต้องมาเล่นกันก่อน3 คืนมา
เองก็เหมือนกันแหละ
เฮียกูเห็นมึงหัวแล้วมึงไม่มีหัวเอ้ยมีหัวเหี้ยไอ้โลนเอ้ยโลนโลนโลน มึงโลนหมดเลยอ่ะ
โลนโลนโลน
มึงเข้าไปทำเหี้ยอะไร เฮียมึงเข้ามาทำเหี้ยอะไร ออกไปไอ้สัตว์ กูว่ามันมีเหี้ยอะไรมาแน่เลย
ปิดไฟ
เอ้ยสัตว์
แม่ง
มึงนะมึงตามกูมาตามกูมา ตามกูมาตามกูมา
กูอยู่ข้างนอก
มาด้านนอกมาด้านนอกไอ้เหี้ยเปลืองไฟมึงปิด เปิดเปิดเปิด ตามกูมาตามกูมา ก็คือเอาชีวิตรอด เชี่ยเชี่ยหุ่นล้ม ล้มพ่อตัดแม่งมาฆ่ากูตายเลยเอามาเอาไปไอ้เหี้ยมึงอย่าล้นกันดิมึงเปิดไว้ก่อน
ที่ เข้าไปในอุโมงค์นี้หน่อยเข้าไปในอุโมงค์นี้หน่อย
มึงอย่าลนกันนะเว้ย กูดูซ้ายมึงดูขวากูดูซ้ายมึงดูขวา กูดูซ้ายมึงดูขวานะไอ้คนหนึ่งดูด้านหลัง
โอเค
โอเคเดี๋ยวกูดูด้านหลังให้ เดี๋ยวกูดูซ้ายให้ตีตี้ดูด้านหลัง อีทัศน์ดูด้านขวา มึงมาดิ
มึงไม่เปิดไฟอ่ะมึงไม่เปิดไฟกันนะ เปิดแม่ง
เปิดดิไฟฉายอ่ะตัวมีไหม มึงไปล่อมันดิ
เนี่ยแล้วใครไม่ปิดวะ
God of Dark ไปดูกล้องวงจรปิด ไอสัตว์
ปิดแม่งเลย
ไอ้เหี้ยไปดูประตูตัวเองก่อนไอ้สัตว์
เอา
มึงไปดูกล้องวงจรปิดเลยคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวสองคนดูประตู ไอ้ไฟ
ปิดไม่กันหมดเลย
ไปปิดให้หมดปิดให้หมดไปดูกล้องวงจรปิด
มันมาแล้วมันมาแล้วมันยืนอยู่หน้าห้องเนี่ยพี่
ห้องไหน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  ห้องไหนวะไอ้สัตว์
มันยืนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ไม่อยู่
รู้แค่ว่ามันมาแล้ว
ไม่อยู่
รู้แค่ว่ามันมาแล้ว
มึงปิดนะถ้ามันมาปิดนะถ้ามันมาปิดนะ มึงต้องปิดนะ
เอ้ย ไอ้น่ากลัว
มึงปิดให้ทันนะเว้ย
ปิดก่อนดีกว่าน่ากลัวว่ะผีหลอกว่ะ
มึงดูกล้องวงจรปิดไว้
อ๋อเดี๋ยวนะเหมือนมีตัวหาย
เดี๋ยวกูไปล่อมา
รอเราเฮียแล้ว จะรอเราไหมวะ
มาดีศาสตร์ มาดีโง่เฮ้ยมันมาจริงมันมาจริงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาจริงมาจริงไอ้สัตว์ปิดปิด
ปิดแม่งเลย
เฮ้ยอย่าเปิดอย่าเปิดไอ้สัตว์อย่าเปิด ไอ้เหี้ยอย่าเปิด
อะไรเนี่ย
อย่าเปิดอย่าเปิดไอ้ควายเอ้ย ใครเปิดวะ กูว่ากูไป8 คนเลยดีกว่า8 คนไหม8 คนไหม กูอยากได้คนร่วมชะตากรรมว่ะ ขออีก2 คน
เอาดิเอาดิเอาดิ
เออ5 คนแล้ว5 คนแล้ว เฮ้ย6 1 2 3 4 5 5อยู่5อยู่ คนที่6ว่ะดิ
2 1 0
ไม่โถแล้วกูไป5
มา
คนแล้วไอ้สัตว์
เราผู้ร่วมชะตากรรม
เราผู้ร่วมชะตากรรมนะถ้าใครไม่เปิดนะกูจะฆ่ามัน
ไป ดีพวกโน้นสวัสดีพวกโน้นสวัสดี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 โน้นสวัสดีสวัสดี
พวกล้นพวกล้น ล้นจัดหลัดโจร
สวัสดีโน้น โอ้ยเดี๋ยวมาเกอร์มาเนี่ย
มาดิ ก่อนมันจะมามันจะมีเป็นขยับขยับก่อนด้วย ก็ร้านชักอีชีสอ่ะ กูจำได้ทุกตัวเลยเนี่ย มาดูดิ ตื่นดิพวกนี้
โอเคโอเคฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนโทร
มึงออกมามึงออกมามึงออกมา อย่าปิดประตูอัดหน้ากูด้วย
มันมีคนปิดเนี่ยมันมีคนปิดจะปิดทำไมวะ
เดี๋ยว วิ่งเข้าช่องแอร์ด้วยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้ว
เร็วเข้ามาเข้ามาปิดแล้วมันปิด
กูไปได้สัสไอ้เหี้ยปิดห้องไงหาพ่อมึงเหรอปิดทำไมเปิด เปิดไอ้เหี้ยเปิด มันคานตามกูมาเหรอมันคานตามมาปิดปิด
หมูแฮมหมูแฮม
ปิดไอ้เหี้ยบอกว่าออกมาออกมา ออกมา ไอ้ควาย
เราอยู่บนดาดฟ้าเราอยู่เย็นอะ มันอยู่ในท่อเนี่ยมันอยู่
ปิดไอ้ควาย
เราอยู่บนดาดฟ้าเว้ยเราอยู่บนดาดฟ้าเราอยู่เย็น
อย่า ควาย
อยู่บนดาดฟ้า
ไปแล้วไอ้สัตว์
อยู่บนดาดฟ้าโรงเรียนอยู่เย็น
เฮ้ยมันโผล่อีกตัวมันโผล่อีกตัวมันมาอีกตัวแล้ว
หมูแฮมเราอยู่บนดาดฟ้าเรา
ช่วยกู ใครปิดประตูใส่กูวะ
ขำว่ะ ขำว่ะคนขำเลย
ไอ้เหี้ยแม่งดักหน้ากูเลยหุ่นแม่งอยู่ด้านหน้ากูเลย ไอ้เหี้ยหุ่นไม่กูหนูไอ้สัตว์
ใครตายท่อวะ
ไอ้เหี้ยอย่ากูไอ้เหี้ย กูไอ้สัตว์เปิดหน้าพ่อมึงเนาะ ท่านคานหามึงนะ
ไปวะโอ้
ทำหัวทำหัว
มาไม่ได้ไปดู
เดี๋ยวกูล่อออกมาเดี๋ยวกูล่อออกมา มาดิโง่ ทำเหี้ยอะไร กิเมเช็คเลยสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
กูไปได้สัตว์ ปิดประตูปิดประตู
เป็นแล้วเป็นแล้ว
ปิดสองทางเลยเหี้ย
ไม่ได้กูปิดหมดแล้ว
มันอยู่ไหนวะ ใช้กล้องล่อใช้กล้องล่อเสียงมา
มันทำอะไรอ่ะ
เนี่ยพูดว่า I hate this place ฉันเกลียดที่นี่ เปิดเปิดเปิด
I hate this game.
มึงหนีได้ใช่ไหม ถ้ากูเปิด ปิดด้านหลังหน่อยดีวะ
I hate this game.
เปิดแล้ว <laughs> กูไม่ได้ไปก่อน <laughs> สัตว์
โคตรฮาเลยวะ
เฮีย ไปล่อมัน ให้มันออกมาดิ อ้าย